สวัสดีครับ ผมพาร์ทจาก 3PAT Review นะครับ วันนี้เนี่ยเราไม่อยู่สตูดิโอที่บ้านนะครับ แต่เรามานอกสถานที่ ห้องที่เราเช่าอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มีสัญญาณ WiFi ดังนั้นต้องพึ่งสัญญาณ สี่ จี นะครับ การจะใช้สมาร์ทโฟนมากระจายอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็สามารถทำได้อยู่แล้วเนาะ hotspot สมาร์ทโฟนก็จะรับภาระไปกินแบตก็เยอะนะครับ เครื่องร้อนด้วย วันนี้เราอยู่อุปกรณ์ตัวนี้ครับ ก็คือ TP-Link TL MR หนึ่งร้อย ครับ เป็น สี่ จี Router นะครับ คือคุณสามารถที่จะใส่ซิมเข้าไปนะ แล้วก็กระจายสัญญาณ สี่ จี ออกมาเป็น WiFi ให้เราใช้งานในห้องได้เลยนะครับ TP-Link TL MR หนึ่งร้อย สี่ จี แอล ที อี Router สามร้อย Megabit per sec เป็น Router นะครับที่เราสามารถใส่ซิมและใช้งาน สี่ จี ได้ในทันทีโดยที่ไม่ต้องตั้งค่าใดๆครับ ด้านหลังนะครับจะมาพร้อมกับเสาสัญญาณ สี่ จี สอง ต้นนะครับที่เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ และด้านหลังเองก็ยังมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น LAN สอง พอร์ตนะครับ ช่องที่สองเนี่ยใช้เป็น WAN ที่ปรับโหมดเป็น Access Point Mode ได้ด้วย และช่องใส่ Micro SIM Card ด้านขวาครับ พร้อมปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส ด้านล่างเองมาพร้อมกับช่องแขวนผนังด้วย การใช้งานง่ายมากๆนะครับ โดยเจ้า TL MR หนึ่งร้อย ตัวนี้รองรับซิมกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกนะครับ เพียงแค่เราใส่ Micro SIM Card เข้าไปก็พร้อมใช้งานครับ เสียบปลั๊กไฟจะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะขึ้นมาด้านหน้าตรงนี้ครับ เราทดสอบด้วย iPhone สิบเอ็ด นะครับ เชื่อมต่อไปกับตัวของ TP-Link TL MR หนึ่งร้อย ตัวนี้ ผลทดสอบ speed ที่ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ max max ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ Megabit per sec ครับ ในพื้นที่ที่เราทดสอบตรงนี้นะครับ อยู่ย่านบางนา ซึ่งรองรับสัญญาณถึง 5G เลยนะ หรือจะเป็นการใช้งานผ่าน LAN Cable นะครับ ผมทดสอบเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของผม ก็จะได้ speed ออกมาที่ประมาณเท่าๆกันครับ เราต้องบอกว่าจริงๆแล้ว speed ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะครับ Work from home หรือเอาไปทำงานต่างจังหวัด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อาจจะไม่ถูกใจคนที่คาดหวังความเร็วระดับเป็นร้อยเมกขึ้นนะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวนี้เนี่ยใส่ซิมการ์ดปุ๊บเนี่ยใช้งาน สี่ จี ได้เลยไม่ต้องตั้งค่านะครับ แต่เราสามารถเข้ามาตั้งค่าเพิ่มเติมสำหรับ Power User ในเว็บ Config ได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสัญญาณ สี่ จี สาม จี นะครับ หรือเป็น Parental Control นะครับ ควบคุมลูกๆเข้าเว็บไม่เหมาะสมนะครับ ใส่ keyword ที่ต้องการบล็อกได้จากตรงนี้เลยครับ และการใช้งาน Advanced Mode มากขึ้นนะครับ เช่นการดู Status ต่างๆ Operation Mode นะครับ หรือจะเป็นการส่ง Message รับข้อความก็ทำได้นะ ผ่านสัญญาณ สี่ จี รวมถึง เอ็น เอ ที Forwarding นะครับ การตั้งค่า WiFi ต่างๆ ที่จะรองรับเป็นมาตรฐาน เอ็น สามร้อย Bandwidth สูงสุดที่ สี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ และรองรับลูกข่ายที่จะมาเชื่อมต่อนะครับ ได้สูงถึง สามสิบสอง device เลย ทำให้ TP-Link TL MR หนึ่งร้อย สี่ จี Router ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการเอามาใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็ตาม เพียงแค่เราเสียบไฟนะครับ ก็พร้อมใช้งาน เสถียรกับการใช้งานมือถือนะครับ ที่อาจจะร้อนนะครับ ที่อาจจะแบตหมด และทำให้การประชุมตรงนั้นนะครับ หรือกิจกรรมของบูธนั้นล่มนะ ผมว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความเสถียรด้านตรงนี้มากกว่าครับ แถมด้วยการรับประกันถึง สาม ปีนะครับจาก TP-Link โดยราคาที่เขาเปิดมาอยู่ที่ พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถือว่าจับต้องได้ง่ายครับ และที่ดูจากตรงนี้นะครับ คนที่สั่งซื้อไปเขาค่อนข้างพอใจครับ ต้องบอกว่าเป็น สี่G Router นะครับที่เราอาจจะไม่ได้คาดหวังความเร็วมาก และนี่นะครับคือรีวิวทั้งหมดนะครับของ TP-Link TL MR หนึ่งร้อย นะครับ ความเห็นผมนะเหมาะกับคนที่ย้ายบ้านบ่อย ย้ายหอพักบ่อยนะครับ ไม่อยากจะติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่เป็นแพ็กเกจถาวรแบบสัญญา หนึ่ง ปี เพียงแค่เรามีซิม Unlimited นะครับ ก็เอามาใส่ใช้งานได้เลย ด้วยราคาที่ไม่แพงนะครับ เพียงแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเอง คุณก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของเขาได้แล้วนะครับ ใครที่กลัวเน็ตบ้านล่มนะฮะ เอาตัวนี้สำรองไว้เนี่ยผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ ช่องแลนด้านหลังก็ใช้งานได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นอุปกรณ์ใดจาก TP-Link นะครับ วันนี้ผมพาจาก ที พัทรีวิวลาไปก่อน ใครที่จะซื้อตัวนี้นะครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดี